ท่ามกลางยอดอ้อยสีเขียวขจีในจังหวัดขอนแก่น ภาพจำที่คนไทยมักเห็นจนชินตา คือภาพของช้างป่าตัวใหญ่ที่มีเอกลักษณ์หูพับหนึ่งข้างกำลังเดินหยอกล้ออย่างมีความสุขอยู่กับพลายงาจิ๋วคู่หูตัวน้อยของเขา สีดอหูพับไม่ใช่แค่ช้างป่า แต่มันคือสัญลักษณ์ของความผูกพันที่ก้าวข้ามเส้นแบ่งระหว่างคนกับสัตว์ป่าผ่านโลกโซเชียล แต่เบื้องหลังความน่ารักคือความจริงที่ยากจะยอมรับ เมื่อพื้นที่ป่าลดน้อยลง การเผชิญหน้าจึงเกิดขึ้น ครั้งหนึ่ง สีดอหูพับเคยพลั้งมือทำร้ายชาวบ้านจนเสียชีวิต กฎหมายไม่อาจละเว้น คำสั่งศาลชี้ชัด ให้กรมอุทยานเคลื่อนย้ายเขาออกจากพื้นที่ เพื่อความปลอดภัยของทั้งคนและช้าง
วันที่ สาม กุมภาพันธ์ ปฏิบัติการเคลื่อนย้ายเริ่มต้นขึ้น ท่ามกลางสายตาที่เป็นห่วงของทีมสัตวแพทย์ แม้ใจจะรู้ว่ามันเสี่ยง แต่หน้าที่และคำสั่งศาลคือสิ่งที่เราต้องทำให้ดีที่สุด ระหว่างเส้นทางมุ่งหน้าสู่ภูหลวง ความเครียดมหาศาลรุมเร้าช้างป่า ร่างกายของสีดอหูพับเริ่มต้านทานไม่ไหว และในที่สุด ลมหายใจที่เคยอบอุ่นก็หยุดนิ่งลง ท่ามกลางความตกตะลึงของเจ้าหน้าที่ที่พยายามช่วยชีวิตจนวินาทีสุดท้าย การจากไปของสีดอหูพับกลายเป็นประเด็นร้อนที่สั่นสะเทือนสังคม เสียงเรียกร้องความเป็นธรรม ดังระงมไปถึงปปช เพื่อให้ทบทวนมาตรการดูแลสัตว์ป่า ความสูญเสียครั้งนี้ต้องไม่สูญเปล่า เราต้องเรียนรู้ว่าการจัดการสัตว์ป่าไม่ใช่แค่การย้ายที่ แต่คือการเข้าใจหัวใจของพวกเขาด้วย
วันนี้ สีดอหูพับไม่ต้องหลบหนีหรือถูกกักขังในกรงรถอีกต่อไป เขาได้กลับบ้านที่แท้จริง วิ่งเล่นอย่างอิสระกับคู่หูในป่าที่กว้างใหญ่กว่าเดิม ป่าแห่งความทรงจำที่จะอยู่ในใจพวกเราตลอดไป ลาก่อน สีดอหูพับ